ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ คู่รักของนางงามกับสามีตาน้ำข้าว
สวัสดีค่ะ น้ำพัชรพรจันทรประดิษฐ์ missgrandthailand
ชอบเสียงเขา วัดใจพี่เจยังไงเพื่อให้รู้ว่าฝรั่งคนนี้รักเราจริง
นี่หนูซื้อของถึงนี่เลย เต็มเลย พอพนักงานเขาแบบกดติ๊ดๆอย่างนี้ใช่ไหมแล้วเขาก็บอกราคาเนี่ยแล้วหนูก็แบบเฮ้ยหนูไม่รู้เลยอะว่ามันจะแพงขนาดนี้อะพี่เจหันมาแล้วก็พูดหนูว่า
พอเราได้ยินปุ๊บเป็นไง
ชอบเลย
ใช่
ใช่
เชื่อหรือไม่ สามีเบื่อชุดนอนแบบเดิมๆ น้องช่วยจัดชุดเซ็กซี่บ้างจะได้ไหม
เชื่อค่ะ
แล้วเคยแบบเจชอบแบบไหนคะ
ธรรมชาติ
ธรรมชาติ
ก็คือ
ชุดกบ ชุดกบ
ชุดย้วย
ซูโม่ไม่พี่ไอที่มัน
ไดโนเสาร์
ใหญ่ๆเหรอ
ใช่ชุดไดโนเสาร์นั่นคือสิ่งที่มันซื้อให้หนู
เคยหรือไม่เคยเล่นโซเชียลทีไรต้องสร้างเรื่องให้ที่รักของขึ้น
ใน IG อะค่ะพี่มันจะถ่ายรูปแต่วันหนึ่งเป็นร้อยโพสต์มันก็ไม่ใช่นะ
ก็ไม่ไหวนะ
บางทีแมวขี้อยู่ในบ้านก็ถ่ายแล้วก็แท็กขึ้นโปรไฟล์แล้วก็แท็กเราด้วยมึงแท็กมาทำไม ก็ไม่อยากให้พี่เจเปลี่ยนอะไรแล้วเขา perfect แล้วสำหรับหนูที่เหลือไม่มีอะไรเพราะว่าเรารู้ว่าถ้ามีปัญหาอะไรเราก็อยู่ตรงนั้นตลอด
เจ รักน้องถึงวันแรกไม่อยากน้องเปลี่ยนอะไรเลยไม่สมบูรณ์แต่ว่าเจรักแบบนี้
ที่รัก
เสือสิงห์กระทิงแซ่บ